พั้นช์ วรกาญจน์เลิกกับสามีค่ะ พั้นช์ติดโควิดประกาศแยกทางสามีทัศนคติไม่ตรงกัน พั้นช์เผยว่าแยกทางกับสามีอย่างปักแล้ว สาเหตุเป็นปัญหาสะสม จากทัศนคติการใช้ชีวิตไม่ตรงกันตัดสินใจแล้วไม่มี return ค่ะ ออกมาเปิดเผยเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับนักร้องสาวพั้นช์ วรกาญจน์ค่ะแต่ตัวเปิดเผยว่าห่างกับสามีนักธุรกิจเศรษฐีชุมพรปลั๊กอรรถกรจริงๆหลังจากที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมา4 ปีโดยตอนนั้นเนี่ยพั้นช์เผยว่าแยกทางกันอยู่คนละบ้านแต่ยังไม่ได้เลิกกันส่วนในเรื่องของแผนมีลูกเนี่ยพับไปเลยล่าสุดพั้นช์ได้วิดีโอคอลผ่านรายการแฉเนื่องจากขณะที่กักตัวก่อนจะเข้าสตูดิโอก็ได้ตรวจ ATK แล้วแต่ผลนั้นขึ้น2ขีดค่ะทำให้พั้นช์ต้องไปโรงพยาบาลซึ่งพั้นช์ก็ได้อัปเดตถึงสถานะครอบครัวให้ฟังว่าตอนนี้ตนและสามีแยกทางกันแล้วเรียบร้อยก่อนมารายการตรวจตอน 5 โมงเย็นเนี่ยขึ้นแค่ขีดเดียวนะก็เลยไปทำงานพอมาตรวจที่รายการขึ้น2ขีดก็เลยกลับบ้านแล้วไปใช้วิดีโอคอลอาการปกติไม่มีอะไรไปตรวจ RT-PCR อีกครั้งหนึ่งที่มีข่าวออกไปก็คือเราแยกทางกันแล้วตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคุยกันมันเป็นปัญหาที่สะสมมานานความรู้สึกถ้าเราแยกไปทำหน้าที่ตัวเองมันน่าจะดีกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันค่ะ